ากปิดเคาะหน้ากากปิดเคาะเอาไปเคาะเคาะ แบบนี้ครับเคาะเคาะเขี่ยเคาะเขี่ยเคาะเขี่ย แล้วก็อาร์คยาวต่อเนื่องแบบนี้ อาร์คยาวต่อเนื่อง อย่าให้ไฟดับ ระยะห่างประมาณนักสองมิล เนี้ยเคาะเคาะไปเขี่ยไปเคาะไปเขี่ยไป โอเคไหมครับ วันนี้ ลองอาร์ค ลองเคาะลองเขี่ยได้ นะครับหน้ากากแบบนี้นะครับให้อยู่ประมาณ ประมาณฝ่ามือ ประมาณฝ่ามือ ถ้าเราอย่างนี้แน่นอนครับเจ็บตา ควันเมื่อไหร่นี้จะโดนตาเรา ดังนั้นในในสถานีของของครู มันจะมีตัวดูดเข้าใจไหมดังนั้นก็ ตั้งท่าให้ได้ ก้ม หน้ากากปิดประมาณฝ่ามือ แล้วก็เคาะแล้วเขี่ยให้อาร์คยาวต่อเนื่อง โอเคไหมครับ นะครับได้นะดูดูไป จับท่าให้ได้ นะครับ โน้มไป หยิบหัวจับแบบนี้นะครับแล้วก็หน้ากากปิดเคาะเขี่ยเคาะเขี่ยเคาะเขี่ยแล้วก็อาร์คยาวต่อเนื่องแบบนี้ อาร์คยาวต่อเนื่อง แบบนี้ถูกต้อง โอเคไหมครับ โอเคนะ ดังนั้น ให้เราลองกับชิ้นงานลองตรงนี้ก่อนนะชิ้นงานลองเราก่อนอย่างนี้ให้ได้เกิดการเรียนรู้ก่อน แล้วก็มางานจริงของเราอันนี้ เราจะมีชิ้นงานดังนั้นชิ้นงานจริงของเรา วาง ให้มันเสมอกัน เดี๋ยวครูจะให้เราทำการแท็กเขาเรียกว่าแท็กนะครับก็คืออาร์คหัว ท้าย เข้าใจไหมครับ ดังนั้นเราเริ่มใหม่ ก็คือ ให้อาร์คลองที่โต๊ะก่อนหรือชิ้นงานรองก่อน อาร์คเสร็จปุ๊บเกิดความร้อน อาร์คเสร็จเกิดความร้อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ยกมานี้ เข้าใจไหม อาร์คให้ร้อนติดก็ยกมาตรงนี้ นะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะครับเป็นแบบไหน จัดท่าให้ได้ ดูเสมอกันเอาค้อนเข้าสแลกมา แล้วก็ชิ้นงานรองมา วาง แล้วก็จัดท่าให้ได้ก้มไป หน้ากากปิดเคาะ รูดไปรูดไปเกิดความร้อนเสร็จปุ๊บอาร์คมาชิ้นงาน ชิ้นงานไอ้สองชิ้นติดกันแล้วก็ยก แบบนี้ เห็นไหมครับ ทำไม ทำไมถึงลองตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราใหม่ นะแล้วก็เพื่อที่ให้ความร้อนเกิดตรงปลายลวดเชื่อม ให้เกิดการอาร์คใช่ไหมครับแล้วก็ได้ที่แล้วก็ยกมาเพราะว่าเป็นการประกอบ